คนจักหน่อย
อ๋อปตัวนี้อืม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 ตีนหาเกิบใส่บ่ได้ <laughs>
ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เอาเกลือลงจักหน่อย ใส่กระเทียมจักหน่อย แล้วก็ตีนไก่ลง แล้วก็รอให้มันเปื่อย ไก่น่าจะเปื่อยละ ใส่ตะไคร้ข่าหอมแดงลงไปเลยจ้ะ น้ำตาลจักหน่อย น้ำปลา รอให้เดือดอีกจักคราวจ้า หอมมาก หอมกินค่ะ ตีนใหญ่ๆเนาะ
ตีนไป
<laughs> ตีนไผวะ ตีนไก่จ้า ใหญ่มากเลย ว้าว หอม เนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่เนี่ย มะนาว มะนาวจ้ะ บีบลงไป
ใส่หลายส้มหลาย ใส่น้อยส้มน้อย
แล้วแต่คนมัก เนี่ย ผักหอมเปรย์
ผักผักชีโรยหน้า
ใส่ลงไปเลย หืม ผักหอมเปรย์
ผักชีโรยหน้า ผักชีฝรั่ง
พริกไหม พริกที่เราอั่นตำเมื่อกี้นี่ แล้วเราก็จะคนคนคนจักหน่อย หอม เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อน
ต้มส้ม เอ้ย
อีเดา
ต้ม ต้มเล้งตีนไก่ ต้มแซ่บ อิหยังวะ ต้มแซ่บเล้งตีนไก่
โชว์ก่อน เสร็จแล้วจ้า ไปกินกันเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับลูกยายคา Family เด้อจ้า มื้อนี้เราจะมากินต้มเล้งแซ่บตีนไก่ใหญ่ๆเด้อจ้า ยกยกโซ่หน่อยจ้า
ใหญ่มาก โอ้ย น้ำสิเหี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ลูกยายคา Family นำเด้อจ้า จะได้บ่พลาดคลิปแซ่บๆคลิปม่วนๆเด้อจ้า
กินก่อนนะ
กินให้โซ่ กินโซ่กินโซ่ มากินนำกันเด้อจ้า เดี๋ยว มึงเดี๋ยวเอาให้เอาตีนให้เบิ่ง <laughs> เอาเอาตีนให้เบิ่งอะจ้ะ นี่จ้าทุกคนตีนใหญ่บ่คันเป็นตีนคนก็ประมาณเบอร์สี่สิบ สี่สิบเอ็ดเด้อจ้ะ <laughs> จนสิบ่มีไส้เดี๋ยวเดี๋ยว
สมัครน้ำไว้ลงคอ
ซดน้ำก่อนซดน้ำก่อน
ตัวน้ำโกโก้
อืมโอ้แซ่บแซ่บแซ่บแท้อืมแซ่บบ่ต้มเล้งแซ่บแซ่บแซ่บ
ตีนไก่
ตีนไก่เบอร์สี่สิบ
สี่สิบเอ็ดมัน
อืม อืม
อืม
น้ำลายแตก
อ๋อก็สีน้ำลายแตก
น้ำลายพุ่งแซ่บจ้ะต้มมาจังกะที่เนี่ย
ฮะสามสิบนาทีเนี่ยนะอย่าว่าจริงๆถ้าต้มไว้โดนกว่านี้มันก็จะเปื่อยกว่านี้
อืม แซ่บ ซดน้ำ
ซดน้ำโก๊กๆ
มื้อนี้บรรยากาศดีเด้อจ้ะ แต่ว่าอ้าว ๆ เนาะ
อืม
อ้าวๆ
อืม
ร้อนอบอ้าว
ร้อนอบอ้าว
ยุ่งกะคะ เอ๊ะ
อืม
อืม กินตีนไก่มันต้องแห้นเดะจ้ะ บ่แห้นมันกินบ่ได้เนาะ
มันบ่อร่อย
กินยามใดบ่แห้น
ก็มันต้องจั่งซี้ล่ะมันจั่งแซ่บ
อืม อืม
ลืม
หือ
ลืมเอาน้ำจิ้มที่เราปั่นมาจิ้ม
บ่จิ้มก็แซ่บแล้ว อืม อืม น้ำมันแซ่บ น้ำมันแซ่บเนาะ
ตีนก็แซ่บ
เออ น้ำมันก็แซ่บแหม
อืม
อืม เสียง
แซ่บ <laughs>
คันดูดแรงมันไหลลงคอนี่แล้วจ้อยเลย คันแสบคอจ้าว
มาเลย
ๆ นี่ กินบ่ได้แล้วนี่ ขออภัยในการกินบ่ค่อยสุภาพเด้อจ้ะ
<laughs>
โอ๊ย
กินผู้เฒ่ากินจั่งใด
หือ
จั่งซี้ล่ะมันจั่งแซ่บ
อืม
อืม
กินตีน
<laughs> อือ มักตีน
หือ โอ๊ย โอ๊ย ๆ อืม เดี๋ยว
หือ
เดี๋ยวสิส่งหัวปะตัวนี้ อืม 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 <chuckles>
<laughs> เมื่อกี้มันบ่ออกเนาะ
เมื่อกี้แดดบ่ออก แล้วบ่ต้องนั่งแบบนี้ <laughs>
<laughs> น่าสงสาร
อืม
อืม
อืม ว่าแม่นฝนตกบ่ก่อ
อืม บ่ตก
บ่ตกบ่
อืม
งั้นตกจากๆอยู่คราวหนึ่ง
บ่ตกเลย
ตกหน่อยเดียว
อืม แซ่บคัก
อืม คอฮ้องผู้ใดสนใจเสื้อผ้าแฟชั่น ทักมาสอบถามได้เด้อจ้ะ ไปเป็นของขวัญของฝาก ของขวัญวันเกิด เซอร์พงเซอร์ไพรส์อิหยังมี เสื้อผ้าแฟชั่นบ่แพงจ้ะ
ทักมาถามซื่อซื่อได้บ่
ทักมาถามซื่อซื่อก็ได้ คันทักมาถามถือว่าสนใจ ปอ ปอแฟชั่นเด้อจ้ะ
อืม
หือ
แซ่บ บ่ได้กินโดนบ่
อืม
ก็บ่
ดูดมือ
<chuckles> หยุดนิ้ว <chuckles> ดูดมือบัด
<laughs> เป็นเด็กอมมืออืมอืม
แซ่บคัก
อืม
อืม
กินอย่างเดียว
เอา กินอย่างเดียว จักสิเว้าหยัง
อืมซดน้ำ
อั่น เอาไปตำก็แซ่บเดะเนาะ
ตำใส่นมเส้น
อืม
อืม
อือ
อืมแบบบ่จะแดดบ่ละ
อืม
อืม
ยัง
มื้อนี้ให้เบิ่งบรรยากาศต้นบักนาวเด้อจ้ะ ต้นบักนาว
หือ
ต้นบักนาว
เห็นอยู่บ่
เห็น ต้นบักนาวได้สองปีแล้วจ้ะ กำลังออกหน่วย
ประมาณสองปีหนึ่งบ่
อืม ลองนั่ง
ฮะ
จิ๊ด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  จิ๊ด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 
คัน
อืม กินไหม
อืมเอาโลด อิ่มแล้ว
อืม
แซ่บอีหลี
ตีนเบอร์สี่สิบ
หือ
ตีนหาเกิบใส่บ่ได้
อยากใส่งามๆก็บ่ได้ใส่นำเขาเจ้า
อืมง่าย
แซ่บคัก
อืม มันเป็น ส้มอำลำ
ส้มบักนาวเนาะ
ส้มเปื่อย
<laughs> ส้ม เราใส่เราก็ใส่บักนาว อั่น เขาเอิ้นบักนาวอิหยัง บักนาวสด
อืม
มันก็เลยหอม หอมกลิ่นบักนาว
อืม
ไผอยากให้เราเฮ็ดอิหยังก็คอมเมนต์ไว้เลยเด้อจ้ะ แล้วเราสิเฮ็ดให้
แม่น
คอมเมนต์หลายหลายเลย คอมเมนต์มาเยอะๆเลย เดี๋ยวฮอดร้อยซับจักสิเฮ็ดอิหยัง
อืม
ถ่ายฮอดร้อยซับก่อน <laughs>
อืม
อืม
ดูดนิ้ว
แซ่บ
หมดเหรอ
ข่ายังแซ่บ
ข้าวอ่อนข้าวเกลือหมดแล้วจ้า
โอ้ย ฝนมาแล้วพู้น
พอแล้วมื้อนี้มาอีกแล้วบ่
พู้นเดะ
เอออีหลีบ่
ทางทิศหยังอะ <laughs>
เออตะวันออก
ฮะ
เฉียงเหนือ
เออทิศตะวันออกเฉียงใต้
เฉียงเฉียงเฉียงใต้
เฮ้ย เดี๋ยว ทิศตะวันออกเฉียงใต้ฝนมาแล้วพู้น มาอีหลี
ไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วจ้ะพู้น
เออเดี๋ยวฝากเสียก่อนสองตัวนี้กับแม่นนะจ้ะปอปอแฟชั่นเดี๋ยวคืนมาให้ข้างล่างนี่บ่แพงจ้ะเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทเนาะ
อืม
บ่เกินสี่ร้อยห้าร้อยบ่เกินสี่ร้อย
บ่เกินสี่ร้อยดอก
สามร้อย สามสี่ร้อยจ้ะบ่เกิน
แต่ว่าผ้าใส่ดี
ส่วนมากก็ร้อยหน่อยๆร้อยปลายร้อยหน่อยๆอ่าผู้ใดอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปอิหยังก็แสดงความคิดเห็นให้แหน่เด้อจ้าแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ฝาก Facebook Fanpage ลูกยาคา Family นำเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย
ฝนมาแล้วพู้น